เอาล่ะโชว์ชุดต่อไปนะครับกับน้องวรรณกร วันนี้วรรณกรเตรียมเพลงอะไรมาให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวไปตามลุ้นกันแล้วดูว่าพลังเสียงของน้องจะขนาดไหนคณะกรรมการพร้อมอยู่แล้วน้องวรรณกรเชิญได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ที่ดูเหมือนกันมันเป็นแค่การแสดง ที่แกล้งให้ดูแข็งแรงเพราะไม่ต้องการอ่อนแอให้ใครดู สิ่งที่ใครต่อใครก็รู้ ไม่ใช่ตัวจริงเลยสักนิดเป็นภาพลวงตาที่ไม่มีใครเข้าใจ ใครจะรู้ว่าฉันก็เจ็บ ใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้ในใจไม่มีใครดูแลเจ็บเองก็ต้องหายเองใครจะรู้ถึงความรู้สึก ที่อยู่ลึกในใจของฉัน ที่มันร้อนเป็นไฟเพราะว่าใครกันที่ทำฉันต้องเป็นคน แบบนี้ ขอเพียงสักคน ที่เข้าใจกันก็พอ อยากขอเพียงสักคน ที่รักในตนที่ฉัน เป็น สิ่งที่ใครต่อใครก็เห็น ไม่ใช่ตัวจริงเลยสักนิดเป็นภาพลวงตาที่ไม่มีใครเข้าใจ ใครจะรู้ว่าฉันก็เจ็บ ใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้ในใจไม่มีใครดูแลเจ็บเองก็ต้องหายเองใครจะรู้ถึงความรู้สึก ที่อยู่ลึกในใจของฉัน ที่มันร้อนเป็นไฟเพราะว่าใครกันที่ทำฉันต้องเป็นคนแบบนี้ จะมีใครบ้างไหม มีไหมบนโลกใบนี้ ที่รักตัวฉันคนนี้และไม่ทอดทิ้งกันไป ใครจะรู้ว่าฉันก็เจ็บ ใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้ใจไม่มีใครดูแลเจ็บ ใครจะรู้ถึงความรู้สึก ที่อยู่ลึกในใจของฉัน ที่มันเริ่มเป็นไฟเพราะว่าใคร ฉันต้องเป็นคนแบบนี้ จะรู้ว่าฉันก็เจ็บ จะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้ใจไม่มีใครดูแล ใครจะรู้ถึงความรู้สึก ที่อยู่ลึกในใจของฉัน ที่มันเริ่มเป็นไฟเพราะว่าใคร ฉันต้องเป็นคนแบบนี้ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับขอบคุณน้องวรรณกรด้วยนะครับ วันนี้ มาโชว์เสียงเพราะๆสวยๆให้กับเราเลยนะครับนี่ เป็นยังไงบ้างฮะหลังจากได้โชว์ไปแล้วความรู้สึกของเราที่ซ้อมมาเป็นอย่างดี
โอ้ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ทุกคนมีความสุขกันไหมคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีใครมาให้กำลังใจเราบ้างครับ
ก็มีคุณแม่กับน้องชายค่ะ
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับนี่ถือว่าแบบโชว์พลังเสียงแบบเพราะมากๆเลย ถ้าถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาร้องครับ
ก็ต้องบอกว่าก็เพราะว่าชอบพี่ Tata Young ค่ะ ใช่
โอ้พี่ Tata Young นี่คือยุค 90 เลยนะ แต่ดูหน้าเราน่าจะเป็นเด็กยุคแบบ ยุคแบบกามิกาเซ่อะไรอย่างงี้มากกว่าหรือเปล่า
หนูอายุ 15 ค่ะ
เอาโอ้ต่ำลงมาอีก 15 15 นี่ต้องยุค Baby Monster แล้วนะเนี่ย แต่เราชื่นชอบเพลงเก่าๆ ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็เลือกเพลงของพี่ Tata Young เนี่ยมาร้องในวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนี่คณะกรรมการต้องรวบรวมคะแนนกันก่อนเลยนะครับ ก็ความรู้สึกของน้องเขาก็น่าจะหลังจากได้โชว์ไปแล้วก็น่าจะรู้สึกดี แล้วก็ที่สิ่งที่ได้ทำมาในวันนี้ได้ร้องออกมาแล้วนะครับ มีไอดอลเป็นของตัวเองไหม
ชอบพี่ลิซ่าค่ะ
ลิซ่าแบล็คพิงค์โอ้ ไม่เลือกเพลงแบ็คพิงค์มาร้องสักเพลงนะครับวันนี้โชว์เต้นแบบลิซ่าแบบ rock star ไม่เอาเต้นไม่เอาถนัดไม่เต้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพลงพี่ลิซ่านี่น่าจะร้องยากไป
นอกจากร้องยากแล้วเต้นยากด้วย <laughs> นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้วันนี้คุณจะได้แชมป์จากรายการแข่งขัน Show Your Soft Power หรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วก็คณะกรรมการของเราแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อ วันนี้ขอบคุณก่อนเลยครับ ขอบคุณมากครับ